สบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมาพบพ้อกับสองสาวสก๋อยกับป้าตาลเนาะสาวสก๋อยสิมาแกงเห็ดเด้อมื้อนี้ตำพริกใส่แกงเห็ดข้างเลยได้พ่อแม่พี่น้องด่าง เห็ดด่างยังด่างบ่ได้ เดี๋ยวเราใส่กันเลยเนาะตำบ่ได้ดอกเดี๋ยวมันสิเผ็ดมา เฮ็ดแบบง่ายๆพี่น้อง แดะ บอกว่าสิแดะยาบีจะหัวก็ว่าเจ็ดจังซี่เอาเต้เทใส่ปึ๊บแล้วก็บี้ตีมันนี่เลยคอนเทนต์ ตัวอย่างพี่น้องลามอ่ะ
ข้อยอยากกินข้าวกับปิ้ง ปิ้งปลานะก้อย
ปิ้งบ่
ปิ้งก็ดี
ปิ้งเนาะ เดี๋ยวขอจะมาปิ้ง
เอาบักขามมาใส่
อุ้ยทำไมน้ำห้ามมาเป็นแบบนี้ เห็ดผึ่งเนาะมันก็สิเป็นจังซี่ละป้าขอยใส่น้ำได้ปูดน้ำเห็ดมันออก
อืม
ใส่สองหน่อยก็พอ เอาไปก่อน ตามมีตามเกิดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าเด้อ
มื้ออื่นไปตลาดกับข้อยเนาะ
เปิดไปตลาด ตลาดข้ามแปงวะ
อืม
ไปตลาดข้ามแปงเนาะ สิไปหาสอนหาซากะบ่ได้ไปพี่น้องขี้เกียจไปจะได้
ข้อย
มันสอนบ่ได้
ข้อยอยากไปแล้วข้อยรู้สึกว่าข้อยบ่มีแรงสอนข้อยเลยบ่ไป
บ่ เออก็อยากไปคือกันนะ ถ้าอยากสอนหั้นนะถ้าอยากไปสอนเอาอะนะ เอาหัวเอาหยังค่ะ แต่ข้อยบ่ค่อยบ่บ่อันนี้ดอกบ่กล้ากินโตมันกินแต่น้ำตามคือสมัยเด็กน้อยเนาะ
ตอนแต่กี้ข้อยยังบ่หานกินนะ บัดเราพอเราใหญ่มาแล้วเราก็กินได้ทุกอย่าง ผักกะโดนผักกะเดากินได้เบิดแต่กี้ข้อยก็กินบ่กิน
เดี๋ยวเราสิเอาเครื่องมาปรุงกัน
ไป
แต่สมัยก่อนเนาะก็ม่วนนะ ใส่ปลาแดก
เกลือแล้วก็ผงนัว
ใส่ปลาแดกก็เป็นนัวพอแล้วเนาะ ใส่บ่น้ำปลา
เกลือในนิดหนึ่ง
เกลือในนิดนึงเนาะ
อ่ะ
เออ ลืมเกลือ เงียบพ่อแม่พี่น้องออกมาหน้ากับปีใหม่สองคน เมื่อวานนี้ก็ ออกกับพี่นุ่นสองคนวันนี้ก็ออกกับปีใหม่สองคนพี่นุ่นมาอยู่พี่นุ่นไปไสนะ ออกไปนอกว่ะ
อืม
เก็บมาจ้ะ
มื้อนี้เอื้อยก็เฮ็ดเออข้อยข้อยบ่เคยได้กินแบบจะเฮ็ดแบบเต็มร้อยจักเทื่อเนาะ
เออ เดี๋ยวปีใหม่สิได้กินซีมื้อค่อยได้ บ่ฮู้ฮู้ว่าว่าสิเป็นจั่งใดแซ่บ ข้อยข้อยบ่ใส่แป้งนัวได้ข้อยใส่แป้งนัวนิดเดียว ของกินหน่อยใส่หน่อยของกินได้เราจั่งใส่ได้เนาะพ่อแม่พี่น้อง ใส่เกลือจักหน่อยเนาะ อันนี้ความนัวเกลือเนาะ
ตากล้องนี่ติงโตบ่ได้เจ็บขาแฮง
แต่กล่องไปใช้มานะ
ไปดำนาเมื่อวาน
แต่กล่องไปดำหน้ามาเนาะ ปวดเหงือกปวดตัว อ่ะอีกเจ้าหน่อยก็ได้กินนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ไปเก็บผักอันน่ะปะ
ไปเดี๋ยวไปเก็บผัก อันนั้นมาใส่โอ้ มันยังไม่ยอม จักโมงเลยนี่บรรยากาศจักโมง
บ่ายสอง
โอ้บรรยากาศบ่ายๆพอดีมื้อนี้บ่ฮ้อนแน่มื้อนี้ ฮ้อนบ่แห้งนะมื้อนี้ ผักเฮาติดแต่เฮาปลูก อาทิตย์ที่แล้ว
หากผักอันน่ะบ่อยากติดเนาะ ติดแต่ผักหอมบัวผักแพรวบ่อยากติดปานใด
มันติดยากเลย ผักอันน่ะเนี่ยแต่เดี๋ยวมันก็ขึ้นนี่แต่มันสิติด มันติดจ้ะแต่พอมันได้ขึ้นมันขึ้นเต็ม เฮาต้องเล็ดแบบนี้เนาะให้มันแตก
อืม เด็ดเอาดอกมันค่ะ
นั่นแหละเอาดอกมันให้มันแตกใหม่อีก
เพราะว่าเขาจะว่าผักกินใบให้เด็ดดอกทิ้ง
ไป
ไป
ไปใส่
แป๊บเดียวสุก
อยู่ไร่อยู่นาเนาะลมเย็นดีนะ
บ่ล้างก็ได้ฝนตกคุมื้อ
บ่ดังได้บ่
อืม
ดังได้หน่อยยังเห็นบ่ ดังพอเป็นพิธี เท้าแกงเห็ด แกงเห็ดอ๋อเห็ดไม่เดียวหรอก บ่ได้ตามบ่มีเครื่องอีหยังสับนะ
บ่ได้เอามาคุมมา
บ่ได้เอามาหุ้งมาอ่ะ
บ่ซีมก่อนบ่
โอ้ยขอเห็ดบ่มีซี่พ่อแม่พี่น้องแซ่บโดดกินโดด
มันสุกแล้วบ่ละเห็ดนะ
โอ้ยขวดออกมากระสุกแล้วเห็ดบ่มีเดียว
หอมอันดิ
อันนั้นไม่ต้องเข่าแล้วบ่ ปีใหม่ ปีใหม่ว่ากัน ขันซ่าจะก็เห็ดนี่ น้ำไม่ต้องเข้า
กรมอนามัยบ่
แบบไปเนาะเป็นพี่น้องเนาะ ไปเฮ็ดแนวนี้เข้าก็ไปอะไรเป็นเมียเราพ่อพี่น้อง กูว่าน้ำไม่ต้องเข้าโอ้ยคือบ่ควรแดะมินจีเบิดอะบัด เออนี่ ปวด มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กินแกงเห็ดอ้อเห็ดน้ำตาลสก๋อยเด้อ สุกแล้วเด้พอดีนะเพื่อมา พอดีนะเพื่อมา นี่เปิดออกออกไปรอจักหน่อย มันดุกๆพอดอยองศาก็สุกแล้วเห็ดมันเป็นเนี้ย เดี๋ยวเตรียมถ้วยก่อน
ข้อยอยากกินปิ้งปลาแดกตอน
เออดื้อ ดื้อมาสิเปียงประเดะ
เดี๋ยวเราปิ้งปลาแดกก่อนเด้อพี่น้องเดี๋ยวเรามากินเนาะแกงแล้ว
เนี่ย
อืมพี่น้องผดออกออกออกสุกแล้วบาดนี้ ทางนี้เอื้อยก้อยสิปิ้งปลาแดก
ปิ้งปลาแดกก่อน
บ่มีแนวกินพี่น้อง ไปตลาดเนาะมื้อเนาะ
มาไปอื่นไปตลาดได้ป่ะ เอาทานออกมาก่อน
ปรุงก่อนติบ่
บ่ที่หลัง
ข้อยเด็ดบักหุ่งถิ่มเด้อ
เดี๋ยวทิ้งด้วย
สิไปเด็ดบักหุ่งถิ่มพี่น้องมักน้อยมันมันบ่ใหญ่มันปะไว้มันคือสิบ่ใหญ่จักเทื่อ เด็ดถิ่มแล้วนี่
เออ
อืม อืม ซุมอื่นปะไว้พี่น้อง มื้อเช้าจักข้อยเป็นหยังกับต้นบักหุ่งเนาะมื้อเช้านี่ก็ตัดยอดถิ่มแล้วเนาะ
จะเป็นอีหยังเนาะ
เออจักเป็นอิหยัง
มันลมจ้ะนี่แปรปรวนเลย
ไว้ท้องว่ะ
ไว้ทองกำลังเขา
มันจะเชื่องเลยแล้วก็ไพ่ได้สิพาไปนี่เด้อ
แล้วแล้วพี่น้อง
เรื่องโลกชื่อไว้ว่าเชื่องมากแล้วก็เขาขี่
มีปิ้งปลากับแกงเห็ดแบบบ่ต้องใส่ผักขาวก็ได้เนาะ
ก็ต้องใส่แล้ว
บ่วงเอาแล้วบ่ เขาบ่เคยซิมซีมือก็จักสิเฮ็ดแบบบ่ได้ซิมเท่านั้นนี่
ขอยยังบ่ได้ ข่อยก็บ่ได้ซิมคือกัน
เบิ่งว่าลุ้นใส่กันว่าลุ้นนำกัน
เฮ็ดแบบบ่ได้ซิมมาดูนำกันเนาะพ่อแม่พี่น้อง
อ่ะลุ้นนำกันพี่น้อง
มาดูนำกันบ่ได้ซิม อืมสั่งอันนี้มาแต่ปี
อืม
ไปปิ้งนะกับปลาแดกเอ่อปิ้งปลาแดกเนาะ มันก็บินมาดูได้
จะบอกไปเยี่ยงหญ้าเลยบ่ฮะ ถ้าอีว่าบ่เป็นยาแล้วไปเยี่ยงหญ้า
รู้จังไง
เอามา
อืม
เพื่อนผัวมันก็มีสำหลายซ้ำบ่เพื่อนบักทุน
เขาอยู่ผู้กินของเขาแหละเถ่าเอ้ย
ทำไร
ธรรมดาคือหม้อเจ้าข่อย
กูมาห้ามเจ้าข่อยเนี่ย
น่ะยันได้เฮาดื่ม
มาบอกกัน
อย่ามาถูกเอาแท้ๆบ่ทุกมันสิถูกกว่า
เออ อืมเป็นจะได้จ้ะว่าจะคิดว่ารสชาติจ้ะแต่ว่ามันอยากเผ็ดเนาะขอตำพริกจะได้
ว้ายบ่ให้บาปเขาเจ้า พอดี
พอดีป่ะ อืมมันมาน้ำปลาแดก
จริงๆเราสารอาหารแซ่บนิดเดียวของมันเองอยู่แล้วเราบ่ต้องไปปรุงเพิ่มเนาะ
เนาะแม่นอืม เฮ็ดแบบ บ่ต้องซิมเนาะก็เฮ็ด
เที่ยงคนบ่เย็นมันก็ห่วยวางเที่ยงเฮาโหยโหยอยู่
เย็นแห้งบ่เฒ่า
อะขึ้นไปเทิงแห้งเย็นลมพัดมีอยู่รังมันวางกกตาลมันก็ไฟวางก็นี่
กินไว้ค่อนดอกส่วนน่ะเฮ็ดแก่
เฮ็ดมันแก่ มันเบิดยามมันนะเฮ็ดเพาะกะ เด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ อยู่ไร่อยู่นาคือเก่าเนาะ
คือเรียนมีเพลง
นางได้สูตรเลยนางว่า
คือเรียนมีเพลงนั่นว่าล่ะ
อ่ะยังวะ
มีเพลงนั่นเรียนน่ะสูบน้ำขึ้นมาเนาะ
ที่เราเฮ็ดกินอยู่ไร่อยู่นาคือเก่า
แต่บ่ได้
อืม เอาแบบไหนบ่ได้อยู่ไร่อยู่นาคือเก่าเด้อบ่ บ่ได้ก็ออกมา <laughs> บ่ได้ก็มาหน้ามานั่ง
ยังบ่ตัวน้ำบ่ได้ต้มซะมาหายแท้ๆเอาว่าแท้
ให้ไปให้
หายไปใส่ไอ้ปอหายไปใส่เพราะพ้นตกเด้แต่พ้นบ่ตกอ่ะเลยหายไป
กูจักก็เรื่อยๆเลยเนาะ จักข่อยมีแต่ข่อยต้มข่อยข้าวบ่ได้ข่อยก็ต้มเอาหม้อนึงพอได้กิน ต้มซะหม้อนึงข่อย หน่วยหนึ่งหนึ่งข้าวหน่วยหนึ่งข่อยเอาต้มน้ำ
เฮ็ดเผิงมันแบบเฮ็ดเผิงมันเฒ่าเลย
อืม
คกตัวนี้ก็คกของเฮาบ่ได้คกมาตัวนี้
อันใด
อืม
ของข้อย
คกขาวหน่อยได
อืม
ว่าสัตว์บ่ปี กูก็ว่าโคกกูนะฮะ
แม่นบ่
อ่ะตัวมาแต่ไสซะ
เอามาเทือน
จุกกะซื้อโลนี่นี่
ครับ
<laughs> กูว่าโคกกูอะไรเนี่ยนี่ฮะแต่ว่าได้กะระยะบ่จุกกะซื้อ กูก็เห็นปีนี้แล้วโคกตัวนี้นี่ ปีกายก็บ่ได้มีแต่ว่าลูกปี
มี
ฮะ
มี
มีใช่บ่ ว่าสัตว์บ่ปีเจ้าเพิ่งว่าว่ากูรักเอาเมื่อเด้ฮะ
เฒ่ามานอนเฒ่ากินข้าวมาเด้อเฒ่า <laughs> เฒ่าโสดเด้อพี่น้องผู้ใดสนใจติดต่อ
<laughs>
เบอร์โทรศัพท์
เอาเบอร์
อิหยังก็เฒ่า
ฮะ
เบอร์โทรศัพท์เจ้า
บ่จื้อซับ
บ่จื่อเบอร์ตัวเอง
อันจื้อเลย
inbox มาเด้อพี่น้องสาวสกอยดูว่าปีใหม่ก็ได้
อันจื้อจะเป็นผู้ชายเขาสิโทรมาหา
อืมเราอยากคนโทรมาหาเรา
ไผเฒ่าแผ่นแต่บนในบ้าน
แล้วอยู่โสดแล้วก็อยู่สบายเลยค่ะนะก็สบาย
มีไปบ่มีเด้คันว่ามีเบอร์เดี๋ยวเขาสิจื้อเบอร์เขาสิโทรมาหา
อืมแซ่บอีหลีพี่น้องเอ้ยจักแซ่บจักว่าหิวข้าว
อืมอยากจะคือเขา
อืม
เฮ็ดก็บ่ได้ปรุงนะ จะบอกให้เขาปิ้งปลาแดกจะคือบ่กินปลาแดก
เรามีมือกิน
ใส่มือบ่งมา
เออแต่อีตัวเด้อเด้ข่อยลืมมา
ใส่มือ มันได้สู้ใส่มือบ่งมากินใบมะเขือจนเหียนเนาะ
ข่อยสิสิให้ปีใหม่ก่อน หือ
บ่มือบ่งมามันกินใบมะเขือจนเหียนนี่
อืม
กินบ่มีใบมา
แต่อีตัว
อ้าแต่กินได้
อืมลืมทายตัวเอง
อืม
มาเลยพี่น้อง สบายดีเด้อ
อืม
หน้าตาคือคนป่วยนี่เนาะสภาพ ผมหั้นนะ
<laughs> นั่นนี่แหละธรรมศาสตร์
ธรรมชาติลงโทษ
ธรรมศาสตร์แล้วนะเออบ่ต้องเอาลายเพราะว่า
มันสิเข้มบ่
มันเข้ม เออ จับหันก็พอแล้ว เอาลายมันเข้ม
โรคไก่ถามหา
แล้วเป็นโรคไต มือเออหันแหละ
เปิดขึ้นบ่เป็น
ได้เจ้าก็บีบช่องอันหันขึ้น
ต้องบีบบ่
สองอันเออหันแหละเนี่ยบีบแล้วก็ดึง
โอ้
แห้ง เออ อันนี้ อันก็สิอันนี้แน่ตัวนี้
มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ หิวข้าวแห้งพี่น้อง เฒ่าก็บ่มากินนำ
มันมีขากล่องเด้อเสียเนี่ย
เพิ่นเขาก็ให้เตรียมบ่ลงซะกว่า
ฉีกตอนเปลี่ยนปีใหม่ก่อน อืมเนี่ย
แบบอายเลย
ไปโหลดแดดธรรมชาติดี ไปข้างหน้าดำจุดๆอยู่
ทำให้ถ่ายลงสด
จำนวนเขายังว่าอยากเข้ากล่องเลยเขายังว่าอยากถ่ายเพราะว่า หน้าดำ ดำแห้ง
เดี๋ยวเรากินข้าวก่อนเด้อพี่น้องเดี๋ยวกินข้าวก่อนเนาะ
เดี๋ยวกินข้าวกันเด้อ
พ่อแม่พี่น้อง ฝนตกยามแดง อากาศฮะยามเลย อากาศแดงๆฝนตก ปีใหม่เพิ่นจี้ข้าวจี้ แดงๆเวลาเท่าไหร่จักโมงเลยเป้ จักโมง
ห้าโมงล่ะ
สิห้าโมงแหละโอ้ เห็นตัวเอง ปีใหม่จี้ข้าวจี้ก็เลยมานั่งผิกเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอ้โอ้สมัยแล้วจะเอายังคะ
ว่าน้ำมันหมู
ฮะ โอ้ถ่านกำลังเหือ จูไฟไว้ กินข้าวแล้วแล้วก็จูไว้ พี่เอาน้ำมันขอแน่ เอามาคามแน่น้ำมันขอแน่ พอจิจี้ปลาคามกินได้ปลาคามก่อน
ว่าจะไปทาใส่กะทิ
วันไหน ปลาคามอันนะฮะ อ้าตกน้อยเดียว
อ่ะกินได้ไปผูกหัวเนาะ
อืมกินแน่นี่ก็สิไปผูกงัว งัวขาวแดง เดี๋ยวคือเอามาเบิดเอาสองหน่วยก็พอ กินในมะขามพี่ เอากูกูไปลูก เอ๊ะ ข้าวสุกแล้วมาเด้อมากิน มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมากินข้าวจี่กันเนาะเอ้ยฝนกระตกเงียบๆอยู่เนี่ย กินข้าวจี่แล้วบัด มาเด้อมากินน้ำกันเด้อเย้ เย้ เอานี่นี่ <laughs> เฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้ เดี๋ยวโอ้ฮ้อน โอ้ คือฮ้อนแท้ อืม ฮ้อนน้อยรอมันเย็นกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พ่อแม่พี่น้องตอนนี้เฮาก็รอให้มันเย็นเนี่ยเฮาก็มากินข้าวจี่เนาะแต่ก็คุยกับพี่ตาลเนาะ สบายดีเด้
สวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
<laughs> โทรหาเนาะก็เลยแบบถามว่าเพิ่นเฮ็ดอีหยังอยู่เนาะ เพิ่นก็ได้โทรไปกินข้าวพอดีพ่อแม่พี่น้องบ่พอหรอกแบบนี้โทรไปยามได้กินข้าวเนี่ย <laughs>
ได้เห็นได้เห็น
จำนะตรงไหม
กินอันนี้เนาะ กินข้าวปิ้ง พี่ก็กินข้าวคือกันแต่แต่แต่ มาเด้อขอกินเบิดปลาจ้ะเด้อ เดี๋ยวสามีเดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสาวสกอยสิไปเอางัวควายขาวแดงก่อนกินข้าวแล้วก็สิไปเอางัวควายขาวแดงกันเด้อ ป๊าด พ่อแม่พี่น้องอู้ยังอันนี้ครับ
เต็มโพด
ก็ยังวะ
คิดไว้บ่คิดไว้บ่
โอ้บ่ได้กินไปกินเก่า
โอ้ใช่คิดไว้ก้อยจะคือตาดีแท้
ข่อยแบบข่อยย่างมากข่อยเห็นอ่ะเพราะว่าข่อยตกใจเบิดโอ้ย
บ่น่าเชื่อว่าเฮ็ดพอสิออกบ่อนนี้พี่น้อง
ปีใหม่ไปหามรอมึงเว้นนี่
เนาะข่อยไปหาหล่อทีบหล่อแลน
หามึงเออเราเราถีบเราแดนที่ไหนใดมาอยู่นี่นี่เองพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเบิ่ง ปาด พ่อแม่พี่น้องบ่ข่อยบ่เก็บข่อยสิหื้อให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง
อย่าเผาเก็บอย่าเผาเก็บ
ปีปาด ปาดฝนตกเด้มันปีเจะเบิ่งนี่
พอเห็นแล้วมันลามไปหอดให้หน้าคุณจะเห็นบ่
ปาด ฟูฟูพ่อแม่พี่น้องโอ้ตาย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 ฟูอืมนี่แม่นเบิดนี่
พี่ก้อยมันลามมาหอดพี่
แม่นเบิดนี่
ไว้พี่
พี่พ่อแม่พี่น้องย่างย่างไปลบไปลบมาย่างจนงัวเหยียบนี่ห้อยงัวเหยียบเห็นบ่
ลอยโลพันเราเนาะ
ย่างลบไปลบมาลบไปลบมาพ่อแม่พี่น้อง ป๊าดตัว โอ้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยย่างลบไปลบมาลบไปลบมางัวเหยียบไปเหยียบมา ตาจะมันได้
มาเบิ่งมาเบิ่งสิเก็บ
ฮะเดี๋ยวปีใหม่เก็บโอ้ยข่อยจะตกใจข่อยเอิ้นงัว ข่อยก็
จะถ่ายเบิ่งไกลๆได้บ่
เออ นี่
พี่น้องถ่ายถ่ายตอนเก็บเด้อ
เอ๊ะ อ่ะ
ถ่ายตอนเก็บเด้อ
ป๊าดตัว พี่ดึกพี่โดอืมปากันแกง
เมื่อเช้านี้หาจนเมื่อย
เออแกงเห็ดเพาะผายหาน้อยหนึ่งค่ะกินแกงเห็ดเผิงน้ำ พาดมาเห็นตอนน้องว่าเขาแดง
จะก็ตาดีเนาะว้ายใหญ่กูตาดี
อืม คนเดียวเบิ่งป้าดอย่างนี้งัวเหยียบไปเยอะเออจนมันแก่
จะมันแก่ก้อยแต่ว่าเฮ็ด เฮ็ดพอเฮ็ดพออันนี้มัน
เห็ดเพาะหนังนะแก่มันก็แสบเด้
หยังแก่มันก็แซ่บ งัวก็ยืนอึ่งอยู่นะ
มันเน้นข่อยกรีดข่อยห้องเอามาจ้ะเฮ้ย
เบิ่งเบิ่งสิเก็บให้เบิ่ง
ปาดพ่อแม่พี่น้องจุ่มเดียว พี่เลย คือมันคักมาแน่แท้
พ่อแกงเนาะ
พอแกเฮ้ยมองเดียว ยังเราไปนอนบ่เห็นแต่ละมือฮะนี่ โอ้ย ใจถึงขนาดเลย
กำลังออกแล้วเนี่ยอ่อนเลย
อืมมันเมื่อมันกำลังออกเพราะว่าดินอันนี้มันเป็นดินที่แบบว่าเฮาดุดหน้าหะนะมันกระผุไปหะนะ
แกงกินแดงได้เนาะมื้อแดงเนาะ
ดินอันนี้เออ นี่ อืมเห็ดเพาะพ่อแม่พี่น้อง ตุกเขาห้องตายปากปาก เป็นเห็ดเพาะเลย
ตาดีแห้งเด้อไอ้ก้อย กำลังออกใหม่จะได้เห็น
กระด้างคอยกระด้างสิงุนอีนแห่งงูอ่ะคนบ่มาอ่ะคอยเอิ้นมันนะภาษาบากบาก
อ่อนๆซ้ำ ยกความดีความสอบให้งัวตัวนั้นเด้อ
อืมบ่บ่บ่พออะไรเห็นเฮ็ดดังบ่ได้สนน้ำงัวบัดนี้ อืม
คอยได้นี่เห็นใช่ไหม
อืม ข่อยข่อยเดียวเห็นข่อยล่ามเบิดก็ข่อยสิฮ้องกรีดหาเออข่อยเห็นล่ามยาวเหยียด
แม่นว่า
เอ้ยเขาก็เลย
ให้เขาเห็นแน่บ่ได้บ่
ข่อยได้กรีดดังซะ
งวดเหยียบมันเนาะ
เอ้าของข่อยเอางัวผ่านมานี่เด้
บ่นะเฮาผูกงัวผูกควายแบบนี้มัน
เออมันเหยียบมันผุมันอิหยังไปดินหม่องนี้มันผุอยู่เด้อ
มันเหยียบ
ดินดุดใหม่
ดินในไหนาเด้เขาแบบเขาดันขึ้นมาขั้นน่ะ เอาไปเสื้อฝ่ายเอือดุนมื้อแดง
เออ นอกหน่อย เอาไปเสื้อไฟเอดุนเอาหมองเดียวเอดุนเลยจุ่มเดียวด้วยนะว่าซะ
อืมใส่ตรงเสือเต็มเลยบ่หาต่อหาเบิ่งฝั่งนั้นฝั่งนี้เพราะว่าถ้ามันออกมาอย่างว่ามันออกเบิดสองฝั่ง
จนงวนมาเองแล้วมันตื่นเนาะ
เออมันมา เอิ้นว่าตัวน้อยตัวนี้ พอมองลงตีนตัวเองโอ้สิมา อาญาอยู่สะบัดนี่
ก็ใส่กับพวกแกงเทศในเด้เทศ
น้อมึงเพศนี่เฮาจะเฮาแกงอันนั้นเนาะ นี่ห้อยมันออกนี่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 มึงจะเบิ่งนี่เสือเห็ดนี่ เสือเห็ดห้อยมันออก มันน่าสิออกใหม่ๆนะมันบ่แม่นเห็ดเก่าหรอก
มันบ่ได้แม่นเฮ็ดออกแต่กิบ
อืมบ่แม่นเห็ดเก่าเห็ดตะกี้เห็ดมันก็ดังออกใหม่ ออกงานมาดีเฮ้ยอีสังอัน เดี๋ยวเราไปเอางัวขาวแดงก่อนเนาะ พ่อแม่พี่น้องหลังจากที่เราเอางัวควายขาวแดงเรามาเจออีกเด้
เอาบ่เบิด
เจ้าเบิ้งนี่เจ้าเบิ้งมันกำลังแตกอันเนี้ยเจ้าเบิ้งเห็นบ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โอ้เฮ็ดเพาะผายเลยตัวนี้นะ
เอออันนี้นี่เห็ดเพาะผายบ่มันกำลังแตกผลออกมา นี่ค่ะแบบนี้เห็ดเพาะผาย ตัวเฮาได้ไปก่อนให้เห็ดเพาะนางบางทีมันกำลังอันนี้เสือมันเห็นบ่
เฮ็ดเพาะผายมันออกเลยเฮ็ดเพาะผาย โอ้ยมอนี้เฮาเดาว่าสิเอิ้นสิได้
<laughs>
เป็นตาตกใจเนาะเวลาเอิ้นค่ะ
ตีโตเอิญเฮาเองค่ะ เอิญเฮาเป็นตาตกใจ อืมเนาะไปเห็นแบบผุ
เก๋ก้อยคือมาแท้นี้
มาเนาะ หาสิไป หาสิเอาไปเซอร์ไพรส์พี่นนท์ไปหาเลาะไปตามคันคันนี่มันมันน่าสิมี
บ่มีมันต้องอยู่ไกลมันต้องอยู่ไกล
บ่นี่เลาะไปตาม เนาะคันเฮ็ดอู้นี่ห้อยถือว่าห้อยขั้วเหยียบงัวเหยียบลงมานี่ มันผุสะนี่โอ้ยคักลูกได้นี่พี่ ดินอันนี้มันมาออกได้ได้ เดี๋ยวขอสีดอกไปเบิ่งนะก่อนมันมา ฮะ อากาศแดงๆพ่อแม่พี่น้อง หาเฮ็ดอีกก็ มันมามีตามกกอันนี้นะกกจิกกกอีหยังนี่ ไปไหนคนสวย <laughs> ทำคือเนาะ กะหายากเลย บรรยากาศแดงๆโอ้ตอนนี้จะโมงเลยสี่หกโมงแล้วได้นี่ปีค่ำเลย
ห้าโมงกว่าแล้วพี่น้อง
ห้าโมงกว่าแล้วเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จะจบเพียงส่ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แล้วก็สิจะจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้พี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนกับบรรยากาศยามแลงพี่น้อง
คลิปหน้า เย็นๆโอ้บรรยากาศแดงๆ
เย็นๆจะหน่อยก็ได้ดำหน้าแหละอีกประมาณอาทิตย์กว่าสองอาทิตย์
กะยากแล้วเนาะ
อ่า
สำหรับคลิปนี้จบเพียงส่ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องบ๊ายบาย
เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย